จังหวัดลพบุรีร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีครับจัดโครงการพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษา การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ครับ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับนายประยูร ศิริวรรณรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีร่วมพิธีเปิดโครงการพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษา การขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ครับเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่สำหรับสถาบันอุดมศึกษา และการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในโครงการ Creative Economy Riverside Heritage การพัฒนาเศรษฐกิจสร้างสรรค์เส้นทางมรดกริมแม่น้ำลพบุรี โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.กัญญาบรานครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานเปิดโครงการดังกล่าว ซึ่งเป็นกิจกรรมภายใต้แผนงานพัฒนาความเป็นเลิศของสถาบันอุดมศึกษา และการพัฒนากำลังคนขั้นสูง สำหรับกิจกรรมปีนี้ครับมีภาคีเครือข่ายทั้งของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม มาเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า 50 คนครับ โดยภายหลังเสร็จสิ้นกิจกรรมนะครับ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการพัฒนาพื้นที่มรดกริมแม่น้ำ นอกจากนี้ก็ยังมีทำให้เกิดการสร้างต้นแบบของการพัฒนาที่สมดุลระหว่างการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรม และการสร้างความเจริญทางเศรษฐกิจ โดยโครงการดังกล่าวประกอบด้วย 2 โครงการย่อยที่ดำเนินงานแบบคู่ขนานและส่งเสริมซึ่งกันและกันครับ ได้แก่โครงการ Smart Heritage Marker ที่มุ่งเน้นการพัฒนากำลังคนผ่านกระบวนการสำรวจและวิเคราะห์ช่องว่างทางทักษะนำไปสู่การพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นที่ตอบโจทย์ความต้องการภายในชุมชนครับ อย่างเช่นหลักสูตรมัคคุเทศก์ชุมชน และหลักสูตรผู้ประกอบการริมน้ำ รวมถึงโครงการ Creative Riverside Economy ที่มุ่งเน้นการพัฒนาพื้นที่และระบบนิเวศทางธุรกิจ ผ่านการออกแบบพื้นที่สร้างสรรค์ ร่วมกับชุมชน การพัฒนาผลิตภัณฑ์อัตลักษณ์ และการส่งเสริมการตลาดด้วยแพลตฟอร์มดิจิทัล และกิจกรรมสร้างสรรค์ครับ